นี่แหละเริ่มโตแล้วเนาะต้องฝึกให้เขาทำ หอมหอมเลยค่ะเนี่ย
หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม
มีมาม่าทรงเครื่องใช่จานนี้สวยๆเอาวางนี่วางนี่มาตรงนี้เลยลูก
มันทำไม่ได้ เดี๋ยวละ
เอาช้อนดิเสียดายอ่ะไข่เต็มเลยเนี่ยไม่เอาออกให้หมดอ่ะเสียดายอ่ะเอาช้อนเล็กๆอ่ะมาตักเอา
ไม่ต้องเสียดายหรอกไข่อีกฟอง
อุ้ยเยอะไป
อีกฟองสองฟองมันต้องใช้สองฟอง
โอ้โห ทำมาม่าทรงเครื่องนะคะแต่ว่าใช้ไข่ไก่ไป2 ฟองค่ะ
ทำมาม่าค่ะ
มาม่าทรงเครื่องใช่ไหม
ใช
โอ้โหมาม่าทรงเครื่องนะคะ
่
นี่ทำกินเองเลยนี่หลานสาวคนเก่งเนี่ย
เอา
เอากรรไกรมาตัดเร็ว เนี่ยใครรอกินอยู่เนี่ยนี่ มีน้องๆรอกินด้วยนะเมโลดี้
แต่กินไม่ได้
จะกินไม่ได้อยากกินมาม่า
สมมติ
เอาเทมาเทมาน้ำแห้งแล้ว
เทน้ำแห้งแล้วก็ปิดแก๊สไปเลยสิคะ
ไปเอาถ้วยมาสิจะได้ดูหน้าตามัน
เนี่ย
เลยรอดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง มาม่าทรงเครื่อง
วิชีส
อุ้ยชอบกินชีสใช่ไหม
มันทำไม่ได้ เดี๋ยวละ
เอาช้อนดิเสียดายอ่ะไข่เต็มเลยเนี่ยไม่เอาออกให้หมดอ่ะเสียดายอ่ะเอาช้อนเล็กๆอ่ะมาตักเอา
ไม่ต้องเสียดายหรอก
เอากรรไกรมาตัดเร็ว เนี่ยใครรอกินอยู่เนี่ยนี่ มีน้องๆรอกินด้วยนะเมโลดี้
แต่กินไม่ได้
จะกินไม่ได้อยากกินมาม่า พี่เมย์นานๆมาทีน้องคิดถึงไง ใช่ไหมล่ะน้องคิดถึงเมโลดี้แล้ว เอาเลยเอาเลย
ไข่อีกฟอง
อุ้ยเยอะไป
อีกฟองสองฟองมันต้องใช้สองฟอง
โอ้โห ทำมาม่าทรงเครื่องนะคะแต่ว่าใช้ไข่ไก่ไป2 ฟองค่ะรวมกันก็เลยเป็น
ใช่
เหมือนต้มยำรวมมิตรเนาะ
หนู อยากลองไงว่ามันจะ
นี่
เดี๋ยววันหลังหนูจะทำอะไรนะไข่ตุ๋นให้กิน
สปาเกตตี้เหรอ อ๋อไข่ตุ๋นก็ทำหนึ่งก็ได้นี่ ทำกับเตาแก๊สก็ได้ไข่ตุ๋นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันทำไม่ได้ เดี๋ยวละ
เอาช้อนดิเสียดายอ่ะไข่เต็มเลยเนี่ยไม่เอาออกให้หมดอ่ะเสียดายอ่ะเอาช้อนเล็กๆอ่ะมาตักเอา
ไม่ต้องเสียดายหรอก
เสียดายแต่ดูไข่เต็มเลยเดี๋ยวไข่นะ
คุณป้าทำให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวถือให้
เอาก็ เอาช้อนไงช้อนมาก็ตักออกแค่นั้นเองไม่เห็นยากเลยไปเอาช้อนมาก็นี่ไงช้อนอยู่เนี่ย วางเลยค่ะเดี๋ยวให้เก็บขยะ ใส่ขยะ
หนูชอบกินเผ็ดมาก
ยกเทเลยยกเทเลย จริง นี่แหละเริ่มโตแล้วเนาะต้องฝึกให้เขาทำ หอมหอมเลยค่ะเนี่ย
หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม
มีมาม่าทรงเครื่องใช่จานนี้สวยๆเอาวางนี่วางนี่มาตรงนี้เลยลูกเดี๋ยววันหลังทำสปาเกตตี้กินไหมล่ะ
เอาเด็ดดิหนูทำเป็น
เก่งค่ะเนี่ย
แม่สอนทำสปาเกตตี้
แม่สอน จะได้อ่ะ เอาให้หมดเอาให้หมดเร็วๆอุ้ย เร็วๆอุ้ย ฝึกให้เขาทำกินเองค่ะอยากกินแบบไหนก็ให้ทำเองทรงเครื่องกับพี่เมย์ แย่งมือแย่งเท้าเลยเห็นไหมเนี่ยอยากกิน พี่เมย์นานๆมาทีน้องคิดถึงไง ใช่ไหมล่ะน้องคิดถึงเมโลดี้แล้ว เอาเลยเอาเลยรอดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง มาม่าทรงเครื่อง
วิชีส
อุ้ยชอบกินชีสใช่ไหม วันนี้มาดูเชฟกระทะเหล็กนะคะ เชฟน้อยร้อยล้านนะคะโอ้วันนี้ต้มทำอะไรคะเนี่ย
อร่อยหรือเปล่าก็เลยเอายำช้างม้ามาผสม
อยาก ก็น่าจะอร่อยแหละนี่โอเลี้ยงกับกาแฟรอกินอยู่เนี่ย กินบ่ได้ค่ะ
มันหอมมาก
โอ้โห หกเลอะเทอะค่ะแล้วก็
ว้าว
คุณป้าเนี่ยค่ะเป็นคนทำความสะอาดค่ะ ร้านทำเลยรอดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง มาม่าทรงเครื่อง
วิชีส
อุ้ยชอบกินชีสใช่ไหม นี่แหละเริ่มโตแล้วเนาะต้องฝึกให้เขาทำ หอมหอมเลยค่ะเนี่ย
หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม
นี่มาม่าทรงเครื่องใช่จานนี้สวยๆเอาวางนี่วางนี่วางตรงนี้เลยดูนี่
เดี๋ยววันหลังหนูจะทำอะไรนะไข่ตุ๋นให้กิน
สปาเกตตี้เหรอ อ๋อไข่ตุ๋นก็ทำหนึ่งก็นี่ก็ได้นี่ ทำกับเตาแก๊สก็ได้ไข่ตุ๋นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เมย์นานๆมาทีน้องคิดถึงไง ใช่ไหมล่ะน้องคิดถึงเมโลดี้แล้ว เอาเลยเอาเลยปุ๊ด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 
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันจะ
อย่าคนบ่อยหลาย
แรง
ใส่เครื่องปรุงด้วยลูก
ใส่เครื่องปรุงด้วยเหรอ
นี่เนี่ยกระทำมาม่า
ใส่หมด
เอาเทมาเทมาน้ำมันแห้งแล้ว
เทน้ำแห้งแล้วก็ปิดแก๊สไปเลยสิคะ
ไปเอาถ้วยมาสิจะได้ดูหน้าตามัน
เนี่ย
แล้ว วางเลยค่ะเดี๋ยวให้เก็บขยะ ใส่ขยะ
หนูชอบกินเผ็ดมาก
ยกเทเลยยกเทเลย ไปเลยค่ะช่วงปิดเทอมค่ะช่วงปิดโอ๊ยตายแล้วพูดผิดพืชถือต้องใส่ยากาแฟ ต้องใส่ยากาแฟค่ะเนี่ยกำลังทำมาม่าชงเครื่องกับพี่เมย์ แย่งมือแย่งเท้าเลยเห็นไหมเนี่ยอยากกิน
ใส่หมด
เอาเทมาเทมาน้ำมันแห้งแล้ว
เทน้ำแห้งแล้วก็ปิดแก๊สไปเลยสิคะ
ไปเอาถ้วยมาสิจะได้ดูหน้าตามัน
เนี่ย
แล้วเลยค่ะช่วงปิดเทอมค่ะช่วงปิดโอ๊ยตายแล้วพูดผิดพืชถือต้องใส่ยากาแฟ ต้องใส่ยากาแฟค่ะเนี่ยกำลังทำมาม่า ฝึกให้เขาทำกินเองค่ะอยากกินแบบไหนก็ให้ทำเอง นี่แหละเริ่มโตแล้วเนาะต้องฝึกให้เขาทำ หอมหอมเลยค่ะเนี่ย
หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม
นี่มาม่าทรงเครื่องใช่จานนี้สวยๆเอาวางนี่วางนี่วางตรงนี้เลยดูไปเลยค่ะช่วงปิดเทอมค่ะช่วงปิด โอ๊ยตายแล้วพูดผิดพืชถือต้องใส่ยากาแฟ ต้องใส่ยากาแฟค่ะเนี่ยกำลังทำมาม่า ฝึกให้เขาทำกินเองค่ะอยากกินแบบไหนก็ให้ทำเอง
ใส่หมด
เอาเทมาเทมาน้ำมันแห้งแล้ว
แล้วก็ปิดแก๊สไปเลยสิคะ
ไปเอาถ้วยมาสิจะได้ดูหน้าตามัน เราทรงเครื่องกับพี่เมย์ แย่งมือแย่งเท้าเลยเห็นไหมเนี่ยอยากกิน อุ้ยป้าหิวเลยเนี่ย
เดี๋ยววัน
เอาช้อน
มีไมโครเวฟไหม
นี่เลยวันหลังทำสปาเกตตี้กินไหมล่ะ
เอาเด็ดดิหนูทำเป็น
เก่งค่ะเนี่ย
แม่สอนทำสปาเกตตี้
แม่สอน จะได้อ่ะ เอาให้หมดเอาให้หมดจริง นี่แหละเริ่มโตแล้วเนาะต้องฝึกให้เขาทำหอมหอมเลยค่ะเนี่ย
อันนี้เปล่าอันนี้ใช่ไหม
มีมาม่าทรงเครื่องใช่จานนี้สวยๆเอาวางนี่วางนี่วางตรงนี้เลยลูก พี่เมย์นานๆมาทีน้องคิดถึงไง ใช่ไหมล่ะน้องคิดถึงเมโลดี้แล้ว เอาเลยเอาเลย พี่เมย์นานๆมาทีน้องคิดถึงไง ใช่ไหมล่ะน้องคิดถึงเมโลดี้แล้ว เอาเลยเอาเลยเอากรรไกรมาตัดเร็ว เนี่ยใครรอกินอยู่เนี่ยเนี่ย มีน้องๆรอกินเนี่ยนะเมโลดี้
แต่กินไม่ได้
เดี๋ยวกินไม่ได้อยากกินมาม่า โอ้โห หกเลยเธอค่ะแล้วก็
ว้าว
คุณป้าเนี่ยค่ะเป็นคนทำความสะอาดค่ะ ร้านทำ เคยดูหน้าตานะคะหน้าตามาม่าทรงเครื่องนะคะ เอาหลายรสชาติมารวมกันค่ะโอ้โห
มันเหมือนสปาเกตตี้เลยอะ
เหมือนสปาเกตมาทรงเครื่องค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะแซ่บเวอร์ กินให้หมดเลยเด้อไข่สองฟองเลยเด้อ เปิดไฟให้มันแรงหน่อยสิ มันจะได้เดือดปุ๊บ
สมมติ
เอาเทมาเทมาน้ำมันแห้งแล้ว
เทน้ำแห้งแล้วก็ปิดแก๊สไปเลยสิคะ
ไปเอาถ้วยมาสิจะได้ดูหน้าตามัน
เนี่ย
แล้ว วางเลยค่ะเดี๋ยวให้เก็บขยะ ใส่ขยะ
หนูชอบกินเผ็ดมาก
ยกเทเลยยกเทเลย รวมกันก็เลยเป็น
ใช่
เหมือนต้มยำรวมมิตรเนาะ
หนู อยากลองไงว่ามันจะ
ได้แต่ดูไข่เต็มเลยเดี๋ยวไข่นะ
คุณป้าทำให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวถือให้
เอาก็ เอาช้อนไงช้อนมาก็ตักออกแค่นั้นเองไม่เห็นยากเลยไปเอาช้อนมานี่ไงช้อนอยู่เนี่ย
มันทำไม่ได้ เดี๋ยวละ
เอาช้อนดิเสียดายอ่ะไข่เต็มเลยเนี่ยไม่เอาออกให้หมดอ่ะเสียดายอ่ะไปเอาช้อนเล็กๆอ่ะมาตักเอา
ไม่ต้องเสียดายหรอก
เอากรรไกรมาตัดเร็ว เนี่ยใครรอกินอยู่เนี่ยเนี่ย มีน้องๆรอกินเนี่ยนะเมโลดี้
แต่กินไม่ได้
เดี๋ยวกินไม่ได้อยากกินมาม่าใส่เลยค่ะช่วงปิดเทอมค่ะช่วงปิด โอ๊ยตายแล้วพูดผิดพืชถือต้องใส่ยากาแฟ ต้องใส่ยากาแฟค่ะเนี่ยกำลังทำมาม่าดูหน้าตานะคะไปถ้วยเล็กไปไปถ้วยใหญ่มาเวลาเทมาไม่ได้สวยๆมาม่าทรงเครื่องเนี่ยก็ทำกินเองเนี่ย อุ้ยป้าหิวเลยเนี่ย
เดี๋ยววัน
เอาช้อน
มีไมโครเวฟไหม
เอง นี่แหละเริ่มโตแล้วเนาะต้องฝึกให้เขาทำหอมหอมเลยค่ะเนี่ย
อันนี้เปล่าอันนี้ใช่ไหม
มีมาม่าทรงเครื่องใช่จานนี้สวยๆเอาวางนี่วางนี่วางตรงนี้เลยลูก พี่เมย์นานๆมาทีน้องคิดถึงไง ใช่ไหมล่ะน้องคิดถึงเมโลดี้แล้ว เอาเลยเอาเลย วันนี้มาดูเชฟกระทะเหล็กนะคะ เชฟน้อยร้อยล้านนะคะ โอ้วันนี้ต้มทำอะไรคะเนี่ย ดูหน้าตานะคะวิถ้วยเล็กไปเอาถ้วยใหญ่มาเวลาเทมาไม่ได้สวยๆมาม่าทรงเครื่องเนี่ยก็ทำกินเองเนี่ย
สมมติ
เอาเทมาเทมาน้ำมันแห้งแล้ว
เทน้ำแห้งแล้วก็ปิดแก๊สไปเลยสิคะ
ไปเอาถ้วยมาสิจะได้ดูหน้าตามัน
เนี่ย
แล้วเสร็จแล้วก็ป้าก็เป็นคนเก็บค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ดูนะคะมารวมกันก็เลยเป็น
ใช่
เหมือนต้มยำรวมมิตรเนาะ
หนู ใช่หนูอยากลองไงว่ามันจะ
เดี๋ยววันหลังทำสปาเกตตี้กินไหมล่ะ
เอาเด็ดดิหนูทำเป็น
เก่งค่ะเนี่ย
แม่สอนทำสปาเกตตี้
แม่สอน จะได้อ่ะ เอาให้หมดเอาให้หมดเลยรอดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง